ครับขอสวัสดีนะครับมื้อนี้ ทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับ มาที่ จิมทอมสันฟาร์มนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศ ดอกไม้งามๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ความสวยงามของดอกไม้นะครับ นี่เป็นจำนวนรถครับ ที่มาจิมทอมสันฟาร์มครับ อยู่โคราชนะครับ หลายอีหลีครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นวันหยุด เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับกับทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าครับ ของไร่จิมทอมสันฟาร์มนะครับ
สวยงามคือของเรานะคะที่ดอกไม้หลากสีค่ะ จากนั้นก็จะมีจุดให้ท่านได้เดินถ่ายภาพตามอัธยาศัย ท่านสามารถชมที่สนามอะไรก็ได้ค่ะเพื่อประหยัดเวลาในการท่องเที่ยว เมื่อมีรถหมุนเวียนมารับนะคะท่านก็สามารถขึ้นรถคันใดก็ได้เพื่อจะไปจุดท่องเที่ยวจุดต่อไป
มีรถ
หรือว่าท่านอยากออกกำลังกายนะคะท่านก็สามารถเดินไปจุดท่องเที่ยวต่างๆด้านในฟาร์มได้ ซึ่งระหว่างทางนะคะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามให้ท่านได้ถ่ายภาพตลอดทางด้วยค่ะ สำหรับศูนย์อาหารนะคะ เรามีอยู่2จุดใหญ่ๆนะคะ ซึ่งจุดแรกเราจะอยู่ที่ด้านหน้าฟาร์ม
สวัสดีค่ะจิมทอมสันฟาร์มยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การผลิตผ้าไหม และศิลปวัฒนธรรมอีสานที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ ณ ที่ฟาร์มแห่งนี้ทุกท่านจะสนุกสนานเพลิดเพลินตื่นตาตื่นใจ และเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมอีสาน และในปีนี้จิมทอมสันได้จัดขึ้นภายใต้ชื่องานคักแท้แท้แพรอีโป้ คักแท้แท้หมายถึงสุดยอดยอดเยี่ยม ส่วนคำว่าแพรอีโป้หมายถึงผ้าขาวม้าซึ่งเป็นชื่อที่พี่น้องชาวอีสานเรียกและรู้จัก เป็นอย่างดีค่ะ คักแท้แท้แพรอีโป้จึงมีความหมายโดยรวมว่ามหัศจรรย์ผ้าขาวม้า ที่พาทุกท่านเปิดประสบการณ์ไปรู้จักผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์ วิถีชีวิต ประเพณี วัฒนธรรม และความเชื่อของชาวอีสาน ตั้งแต่เกิดจนตายค่ะ ครูวีระ ชูสังท่านได้เรียบเรียงไว้ในวรรณกรรมในหนังสือคักแท้แท้แพรอีโป้ตอนหนึ่งว่าผ้าขาวม้าไม่ใช่คำไทยแท้ แต่เป็นภาษาเปอร์เซียที่มีคำเต็มว่ากามาบัน กามาหมายถึงเอวหรือท่อนล่างของร่างกาย บันหมายถึงพัน รัดหรือคาด เมื่อทั้งสองคำรวมกันจึงหมายถึงเข็มขัดหรือคาดสะเอวค่ะ คนตระกูลไทยลาวเรียกผ้าแถบนี้ว่าผ้าแพร คนปากใต้เรียกผ้าชุบ คนยวนและคนล้านนาเรียกผ้าหัว คนไทยลื้อเรียกผ้าคาดโห เขมรเรียกกอนแซงหรือกำแซง จีนเรียกอีโป้ ลาวเรียกแพรอีโป้ค่ะ จิมทอมสันได้จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าขาวม้าโดยครูวีระ ชูสัง และนิทรรศการวาดภาพประกอบวิถีสีสันบ้านเฮาโดยครูไพบูลย์ คำเรืองฤทธิ์หรือครูเบิ้มเติมศิลป์ จัดแสดงไว้ที่ประลำหน้าหอแจกจุดท่องเที่ยวที่ 3 ค่ะ จิมทอมสันได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2531 ตั้งอยู่ระหว่างเขาพญาปราบและอ่างเก็บน้ำลำสำลาย มีพื้นที่ประมาณ 720 ไร่ ทำหน้าที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพื่อผลิตไข่ไหมและผสม แจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในภาคอีสานกว่า 3,000 ครอบครัว และรับซื้อรังไหมสดจากเกษตรกรเพื่อนำไปสาวเป็นเส้นไหมป้อนให้กับโรงงานทอผ้าไหมของเรา ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย และเมื่อปลายปี 2541 จึงได้เปิดทำการให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมกิจกรรมภายในฟาร์ม ได้ปีละครั้งในช่วงฤดูหนาวค่ะ บริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยจำกัดหรือจิมทอมสันได้ก่อตั้งเมื่อปี 2493 โดยชาวอเมริกันชื่อเจมส์แฮร์ริสัน วิลสัน ทอมสัน ท่านเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2449 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านได้เข้ามาในประเทศไทยในฐานะนายทหารของกองทัพอเมริกันในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 และเมื่อสงครามยุติ ท่านได้ลาออกจากราชการและตัดสินใจที่จะตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยเป็นการถาวรค่ะ จิมทอมสันได้ฉลองวันเกิดอายุครบ 61 ปีของท่านในวันที่ 21 มีนาคม 2510 ท่านได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่คาเมรอนไฮแลนด์ประเทศมาเลเซีย และได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนถึงปัจจุบันไม่มีใครทราบว่าจิมทอมสันหายตัวไปไหน ชีวิตของท่านจึงเป็นตำนานที่ผู้คนต่างไม่ลืมเลือน อาณาจักรราชาไหมไทยยังยิ่งใหญ่อยู่ในใจทุกคนที่ได้สัมผัสถึงความงดงามของผ้าไหมตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ สำหรับจุดแรกท่านจะได้ชมบรรยากาศและทิวทัศน์ของพญาปราบ ถ่ายภาพประทับใจท่ามกลางสวนกุหลาบกว่า 5,000 ต้น ทุ่งทานตะวัน ทุ่งดาวกระจาย ทุ่งตารางดอกไม้หลากสี ถ่ายภาพไม่ซ้ำใครกับวงคนผ้าขาวม้า ลานน้ำพุกังหันผ้าขาวม้า สีสันสดใส และพลาดไม่ได้กับร้านฟักทองหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจิมทอมสันที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบออกกำลังกาย ท่านสามารถเดินต่อไปยังหมู่บ้านอีสานได้โดยไม่ต้องรอรถ ระยะทางประมาณ 200 เมตรค่ะ สำหรับจุดนี้เรามีอาหารว่างและเครื่องดื่มจำหน่ายทางด้านซ้ายมือนะคะ
ไม่มีอะไรเลย ว่าง เข้าใจใช่ไหมคะอาหารว่างคือไม่มีอะไรเลย ว่างไปเลย
ค่ะเมื่อรถจอดหยุดนิ่งขอเชิญทุกท่านลงจากรถได้ จะมีรถหมุนเวียนมารับตลอดค่ะ